สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พามา Kyalami ฮะวันนี้ คลิปนี้ พามา Kyalami อ่านว่า Kyalami หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวนี้จะพามาแนะนำสนามนี้นะฮะ เดี๋ยว เรา set up หน่อย แต่ว่าจะเป็นกลางวันนะ แนะนำกันแบบกลางวันครับ โอ้ผมก็จะลงไปวิ่งก่อน
Green light, give it all you can.
หนึ่งรอบ ลงไปหนึ่งรอบ สนามนี้มันจะมีโค้งแบบ โค้งตาบอดอ่ะ <laughs> หลายโค้งฮะ ต้องคอยระวัง แต่จริงๆวิ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็จำได้แล้วครับ ค่อยๆไปอ่ะเริ่มต้นเล่นใหม่ๆผมก็โอ้โห โค้งมันมองไม่เห็นไง <laughs> มันก็ต้องแบบใช้วิธีการคลำทางก่อน เริ่มใหม่ๆของผมก็คือใช้วิธีการคลำทางก่อน ช้าก็ช้าไม่เป็นไรผมค่อยๆไป ค่อยๆหาวิธีไป กว่าจะวิ่งได้ก็สักพักหนึ่งอ่ะ <laughs> นอกจากจะจำโค้งให้ได้แล้วเนี่ย <laughs> อีการที่เราจะแบบ การที่เราจะเดาว่าอีโค้งเนี้ยมันต้องเลี้ยวลงไปสักประมาณ ขนาดไหนเนี่ยมันยากไง <laughs> อีตรงโค้งตาบอดทั้งหลายอะ มันจะมีโค้งตาบอด น่าจะสัก3โค้งได้มั้ง3หรือ4โค้งเนี่ยแหละ เอาละครบละ รอบที่แล้วที่ผมวิ่งมานี่โค้งนี้ผมวิ่งดีเปล่า <laughs> เดี๋ยวจะเอามาสอนไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บ เราไปดูกันที่รีเพย์ ตรงนี้เรายังไม่ได้พูดอะไรนะครับ วนไปก่อน เริ่มจากตรงนี้แล้วกัน เริ่มจากตรงนี้ เมื่อกี้เราออกจากโค้งเมื่อกี้นี้นะ ออกจากโค้งนี้มาปึ๊บ เราพยายามอย่าเลยไปฝั่งโน้นมากครับ มาเนี่ยประมาณกลางๆ แล้วก็ดึงรถเข้าซ้ายนิดนึง เพื่อเตรียมเลี้ยวขวา แล้วก็เราก็ขึ้นไปเลย เหยียบได้นิดหน่อย แล้วก็พยายามดึงรถ ออกขวานิดๆ อาจจะไม่ต้อง อาจจะขึ้นไปที่ curve นี้เลยก็ได้ ได้ จำไม่ได้ละ <laughs> ไม่วิ่งนาน วิ่งไปปึ๊บ แล้วคราวนี้เราก็จะเบรก นี่ระหว่าง หัว curve นี้กับ หัว curve นี้ เราแบ่งครึ่งใช่ไหม มันจะอยู่ประมาณตรงเนี้ย อยู่ประมาณตรงเนี้ย เราจะเบรกแถวๆตรงเนี้ย เราจะวิ่ง รถพุ่งขึ้นมาทาง curve ข้างขวานี้ เพื่อเตรียมเลี้ยวซ้าย พอมันถึงจุดที่ใกล้ curve ที่สุดเราก็เบรก แล้วเราก็เลี้ยวเลย เนี่ยเบรก ปึ๊บ ลดเกียร์1เกียร์ ก็เลี้ยวไป ค่อยๆมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ไล่ไปครับ ไล่ไป ต่อไปก็จะเป็นโค้งขวาลงเนิน เร่งมาชิดมานี่เลยครับ เหยียบ curve ไปเลยได้ ปึ๊บ ปึ๊บ พอถึงรอยแหว่งตรงเนี้ย เราเบรกนะครับ เบรกไม่เยอะนะ เบรกนิดๆหน่อยๆ เบรกเพื่อให้รถมันแค่แบบชะลอชะลอเพื่อให้น้ำหนักมันลงไปล้อหน้าแค่นี้ก็พอ แล้วเราก็ลดเกียร์หรือไม่ลดเกียร์ไม่แน่ใจ แต่คิดว่าผมไม่ได้ลด เนี่ย ผมเบรกประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเตรียมหาคันเร่ง เอารถแบบเลาะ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  ชิดขวาไป แล้วพอมาถึงตรงนี้ ป้าย50เราย้อนไปตรงนี้หน่อย นี่ลงมายังวะ ไปใหม่ไปใหม่ เดี๋ยวดูผมเบรกผมเบรกไม่เยอะ เบรกตรงนี้ปึ๊บเลี้ยว เนี่ยเบรกไม่เยอะ แล้วก็ค่อยรอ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 จังหวะหาคันเร่ง ถ้ามันเร่งได้แล้วเราก็เร่งไปเลย ถ้าแรงมันจะหลุดออกไปข้างนอก พอมาถึงตรงนี้ เราจะเบรกที่50เป๊ะ เบรก50เป๊ะเลย ปึ๊บ ลดเกียร์ลง เหลือเกียร์2 ค่อยๆไหลเข้าไป ชิดนี้ บานออกขวาครับ ค่อยๆเร่ง ค่อยๆเร่ง ไปโค้งอย่างเงี้ย มันจะหมุนง่าย แล้วพอมาถึงโค้งนี้เราจะเบรกตรงหัว curve นี้ครับ เบรกตรงหัวนี้เลย ตรงเนี้ยมันจะเป็นโค้งตาบอดมันจะลงไปปื๊ด เลี้ยวซ้ายวืบแล้วก็เลี้ยวขวา เบรกครับ ค่อยๆเบาๆค่อยๆเลี้ยวไป มีคันเร่งนิดๆหน่อยๆมีเร่งมียกฮะตรงนี้ รถบางคันหรือบางจังหวะมาก็แบบใส่ไปเลยได้ แล้วแต่นะ อันนี้แล้วแต่รถแล้วแต่มุมที่เราลงมาเลยครับ ตรงนี้ จุดนี้สำคัญ ตาบอดสุดๆ <laughs> อันนี้คือตาบอดสองข้างเลย ผมจะกลับมาที่มุมนี้ มุมในรถ คือ ใครมุมขับมุมไหนผมไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แต่ถ้าผมขับมุมในรถเนี่ยผมจะสังเกตอย่างนี้ ป้าย FANATEC ป้ายเนี้ยครับ พอผม เห็นไอ้ขอบเนี่ยขอบถนนนะ ผมจะเอาขอบถนนเนี่ยเป็นตัววัด พอ เห็นป้าย FANATEC เต็มปุ๊บ เต็มเงี้ยปุ๊บเต็มปั๊บผมก็เบรกนี่เบรกแล้วเห็นไหม พอเห็นป้าย FANATEC นี้เต็มผืนเต็มแผ่นปั๊บผมก็เบรกเลย ในมุมนี้นะ <laughs> ในมุมนี้นะ เนี่ยผมก็เบรก คนที่เล่นมุมอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าควรจะสังเกตยังไงแต่คือเนี่ยมันก็จะประมาณใกล้ๆกันนี่แหละ คือผมเห็นเต็มแผ่นป้ายปุ๊บผมก็เบรก เบรกแล้วก็ตรงออกไปอีกหน่อยตรงออกไปตรงออกไปตรง อีกนิดนึง อีกนิดนึง เนี่ยพอเริ่มเห็นโค้งปุ๊บผมก็ เลี้ยวครับเริ่มเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเข้ามาที่มุมตรงนี้ มันจะเป็นโค้งซ้ายแบบคล้ายๆ hairpin ไม่รู้ตรงนี้เป็น hairpin หรือเปล่า แล้วก็เบาๆเข้ามาครับ ค่อยๆหาจังหวะ เลาะเข้ามาตรงเนี้ย มันจะเป็นจุด apex ครับจุดที่ใกล้ที่สุด ปึ๊บเรามาชิดปั๊บแล้วเราก็บานออกไปตรงนู้นอีกทีนึง บานออกไปฮะ พอเราบานออกไปปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาชิดตรงนี้อีกทีนึง จังหวะในการเล็งก็คืออีจุดสีส้มเนี้ย จริงเราบานออกมาอย่างนี้แล้วใช่ไหมนี่เราเริ่มเข้าแล้ว ไอจุดสีส้ม บนกำแพงนั่นน่ะ เนี่ยไอจุดเนี้ยครับ คือไอจุดที่เราจะวิ่งพุ่งตรงเข้าไปหามัน เนี่ยเราตั้งรถแล้วก็พุ่งตรงเลยครับพุ่งตรงออกไป แต่ก็ไม่ได้ตรงตรงปูดเข้าไปเลยนะคือเอาไว้เล็งอ่ะ <laughs> ว่าเราจะกดมันพุ่งตรงออกไปแล้วเราก็เลี้ยวเข้ามา เพื่อให้มันอยู่บนแนวแท็ก นี้เราก็ไปครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโค้งเลี้ยวซ้ายปั๊บแล้วก็เดี๋ยวมันจะเป็นเลี้ยวขวา ตรงนี้คงไม่ต้องบอกอะไรแล้วก็วิ่งไปครับ วิ่งมาฉีกไปเลาะซ้ายมาเดี๋ยวมันจะเป็นเลี้ยวขวา มาถึงตรงเนี้ย จริงๆอ่ะผมจะเริ่มเบรก เต็มน้ำหนักอ่ะตรงนี้มันแค่แบบ เริ่มจะเบรกนะผมเบรกเร็วไปด้วยเบรกเร็วไปนิดนึง ที่จริงมันจะ เบรกเต็มน้ำหนักที่ประมาณตรงนี้ครับ เนี่ยคราบดำๆตรงเนี้ย ดำเข้มที่สุดเนี่ย ตรงนี้เราจะเบรกกันเต็มน้ำหนักมันจะก่อนถึงป้ายร้อย มันก่อนถึงป้ายร้อยซึ่งตรงป้ายร้อยเนี่ยข้างหน้าตรงเนี้ย เดี๋ยวขยับไปอีกนิดนึง มันจะมีขีดอยู่ นี่มันจะมีขีดอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยอันเนี้ย มันจะคือ100ซึ่งเราจะเบรกเต็มน้ำหนักก่อน ขยับออกมานิดนึงก่อน นี่ประมาณตรงนี้โอ้ยเหี้ยไกลไปไม่ใช่หลง เห็นรอยเข้มๆนี้ไหม นี่แหละเราจะเบรกเต็มน้ำหนักกันตรงเนี้ยซึ่งมันจะก่อนถึงปลายร้อย พอเราเบรกปุ๊บเราก็ล้อซ้ายออกไปจนถึงที่หัว curve อันนั้น มันจะมี curve ขาวแดงอยู่ครับ เบรกไปนี่ล้อมาถึงตรงนี้ ปุ๊บพอเลยเข้าไปได้หน่อยนึงก็เราก็จะเลี้ยวแล้ว เราจะมาแบบว่า ประคองรถมานะ ค่อยๆเบรกค่อยๆยกค่อยๆเร่งนิดๆหน่อยๆแล้วก็เลี้ยวเข้าไปบนนี้ครับ ด้วยเกียร์2หรือเกียร์1ตามแต่ ถนัดเลยฮะ เนี่ยเข้ามา ปึ๊บแล้วเดี๋ยวมันจะบานออกมาช่วงตรงนี้ แล้วก็เบาๆหน่อยเราหาจังหวะให้ดีถ้ารถเราแบบว่าพร้อมจะไปเราก็กดเต็มเหนียวได้ครับ เดี๋ยวมันจะเป็นโค้งเลี้ยวขวา ตรงนี้เราก็ชิดซ้ายมาฮะ พอชิดซ้ายมา ปึ๊บ ตรงนี้เราจะไม่เบรกกันนะครับ พอหน้ารถเรามาถึงหัว curve เนี้ยแล้วอะ หัว curve เนี้ยปุ๊บเราก็ยกเลยครับ เราก็ยกเร่งปั๊บแล้วก็เลี้ยวเข้าไป เลี้ยวเข้าไปที่จริงผมไม่ได้เบรกนะ <laughs> แต่ทำไมสงสัยเท้าไปโดนเบรกที่จริงไม่ได้เบรก ก็เลี้ยวไปแล้วก็เลาะออกมา ไปขยับออกมา เนี่ยยกปุ๊บ เลี้ยว อย่าขึ้นไปกระแทกไอ้นี่นะเดี๋ยวรถกระเด้งไอ้เหลืองๆเนี่ย ไอ้ไส้กรอกเหลือง <laughs> เดี๋ยวเราก็ล่อนรถมันจะลอยออกมา แล้วเดี๋ยวตรงนี้มันก็จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว เราก็จะเบรกก่อนป้าย50หน่อยนึงครับ แบบเต็มน้ำหนักอ่ะ เนี่ยเต็มน้ำหนักที่ประมาณ ก่อน50นิดนึงอ่ะ เนี่ยผมเกือบเต็มแล้ว70ได้แล้ว เนี่ย80แล้ว เนี่ยมันจะนิดเดียวอ่ะ ก่อนนิดเดียวเนี่ยตรงอีนี่เลยอ่ะตรงมาแชลตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เราเร่งเฮ้ยแล้วเราก็เบรก ต่อไปหน่อยนึงแล้วค่อยๆมาเบาๆลดเกียร์ลงมา ก็ตีวงออกมาอย่ารีบเข้า อย่ารีบชิด ตีวงตีวงไปแล้วก็เนี่ย ตรงนี้ก็จุด apex ก็จะเลอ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 ะหน่อย แล้วเดี๋ยวรถมันก็บานออกมาตรงนี้ ถ้าเราเร่งเยอะออกจาก curve มาแรงมากมันอาจจะบานออกไปนอก track เราก็หาจังหวะดีๆหน่อยครับ ไปถึงโค้งสุดท้ายเอ้ยโค้งแรก โค้งที่หนึ่งเราจะเล่าโค้งที่หนึ่งเป็นโค้ง <laughs> เราจะเล่าโค้งที่หนึ่งเป็นสุดท้าย มาถึงตรงนี้เราก็จะเบรกกันก่อนถึงร้อยหน่อยนึงนะ เนี่ยประมาณตรงเนี้ยรู้สึกจะเป็นประมาณตรงนี้แหละ นิดๆเนี่ยประมาณตรงเนี้ยครับก็จะเบรก นี่ผมก็เบรกมาได้เกินครึ่งแล้ว เบรกเบรกไปลดเกียร์ไปลดเกียร์ไป ลดเกียร์ไป ไม่ต้องรีบชิดในมากเร็วไม่ต้องรีบชิด เข้าไปข้างใน มากนะ <laughs> ค่อยๆตีวงตีวง ค่อยๆตีวงเข้าไปครับ มันจะมาชิด curve apex เนี่ยตรงมันจะเป็น late apex เห็นไหม curve มัน ไอ้ curve มันยาวขนาดเนี้ย แต่ว่าเนี่ยจุด apex มันอยู่ตรงปลาย curve ก็มันจะเป็น late apex เนี่ยครับเข้ามาเราก็ชิดซ้ายไว้ อย่าให้มันเกินครึ่งถนนนะ อย่าให้มันเกินครึ่งถนน แล้วก็ตรงไป ตีวงออกมานิดนึง แล้วก็เร่งใส่เข้าไปเลยครับตรงนี้เร่งใส่เข้าไปเลย เหยียบตรงนี้ เหยียบตรงนี้ไปถึงตรงนั้นก็เบรก แต่ตรงนี้ผมจะจอดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูใหม่ ดูแบบ 100% เริ่มออกครับไปครับ เรายังไม่เล่านะเดี๋ยวเราไปเล่าสุดท้าย โค้งแรกเนี่ย เบรกเข้าไปค่อยๆไปค่อยๆไป ปึ๊บดึงรถออกซ้ายครับ ยัดเข้าขึ้นไปเลยครับ ถึงระหว่างนี้เบรกว้าว ลดเกียร์หนึ่งเกียร์มาที่เกียร์สองค่อยๆเร่งขึ้นไปครับ ไอ้โค้งเนี้ย จะมีคนหมุนบ่อย แล้วก็มีอีกโค้งหนึ่งที่หน้าตาคล้ายๆกัน ถึงตรงนี้เบรกนิดหน่อย หาจังหวะเร่ง เร่งลงไป ถึง50เบรก ลงมาเกียร์สองเนี่ยโค้งเนี้ยหน้าตาคล้ายๆโค้งนั้น ตรงนี้เบรกหัว curve ครับอย่ารถลงไปบื้อค่อยๆหาจังหวะ เร่งขึ้นไป โค้งตาบอดเห็นป้าย FANATEC เต็มแผ่นเบรกปึ๊บ ลงไปครับ ชิด บาน ชิด เร่งไปเอาไอ้สีส้มนี่เป็นหลัก มองไปทางสีส้มแล้วกดยัดเลย เดี๋ยวซ้ายมาปึ๊บ เบรกเต็มน้ำหนักที่ก่อนร้อยนิดหน่อยเลาะมาลงเกียร์ค่อยๆเลาะขวามา ออกซ้าย ถึงหัวโค้งยกเลี้ยวเข้าไปไม่ต้องเบรกนะครับจริงๆไม่ต้องเบรก ก่อน50เบรก ลดเกียร์มาค่อยๆเลาะมา บานออกขวาได้ครับเร่งไปครับ เต็มที่แล้วครับทางนี้ทางตรงแล้ว เบรกเต็มน้ำหนักก่อนร้อยนิดนึงครับ ค่อยๆลดเกียร์ลงมาลดเกียร์ลงมาเข้าเลทเอเปก รถโยนมาซ้าย โยนออกไป จบแล้ว ไม่มีอะไรแล้วครับ สนามนี้มีโค้งน้อยมาก สนามนี้จะมีโค้งน้อยมาก แต่ว่าใหม่ๆก็คงจะต้อง จำกันนิดนึง <laughs> เนี่ยมีโค้งกี่โค้งเอง เราเริ่มออกมาใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18โค้ง โดยประมาณนะ <laughs> 18โค้งแต่เขานับยังไงกันบ้างไม่รู้นะอันนี้นับได้18แต่จริงๆขับแล้วเมื่อกี้เนี้ยก็มองเห็นโค้งมีไม่ได้เยอะขนาดนั้น <laughs> ไม่คิดว่าจะ18โค้งด้วย ไงลองเอาไป ซ้อมกันดูครับ ไม่ยากไม่ยากฮะสนามเนี้ย ใหม่ๆแค่ จำสนามจำให้ได้ก่อนว่าข้างหน้าโค้งซ้ายโค้งขวาอะไรเงี้ย ต้องเข้ายังไงนี่ก็หลังจากที่เราเริ่มจำสนามได้แล้วเราก็ ค่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆแบบว่า อย่าให้พลาดอ่ะ พอเราเริ่มจำได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยขยับ step ให้มันเร็วพอมันเริ่มมี step เร็วขึ้นไปอีกหน่อยนึงแล้วก็เราต่อด้วย step ที่ทำแบบต่อเนื่อง ยกเลี้ยว ยกเบรกเลี้ยว เพิ่มคันเร่งอะไรเงี้ยทำให้มันต่อเนื่องต่อเนื่อง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ได้ครับ ยังไงเอาไปลองกันดูครับ ไม่ยากไม่ยาก แล้วเจอกันสนามหน้าครับวันนี้ไปอย่างรวดเร็ว เจอกันครับสวัสดีครับ